ไม้ต้มลวก สดสุก ต้มสดสุกใหม่ๆ misoya สิแกะให้เบิ่ง สดใหม่ นี่ กรอบกรอบ จิ้มกับแจ่วปลาร้านี่ พ่อแม่พี่น้อง จิ้มกับแจ่วปลาร้าแซ่บแซ่บ สด กรอบ สดกรอบ แซ่บแซ่บ นี่ จิ้มกับแจ่วปลาร้า แซ่บด้วย สดกรอบ มีที่นี่ที่เดียว ในช่องของ misoya อยู่ในตะกร้าของ misoya